วันนี้ทีมตลาดเราจะเล่นประมาณนี้นะครับ ด้วยแผนการเล่น 3-2-1 เราชนะตัวผู้เล่นในแดนกลางอยู่แล้ว ด้วยกราฟิกขึ้นมาเมื่อกี้ แต่หลักการสำคัญที่จะเอาชนะคู่กองหลังได้คือกองหน้าต้องส่ายดึงกองหลังออกมาหนึ่งตัว เพื่อให้เกิด พื้นที่ว่างให้มิดฟิลด์เข้าไปเข้าทำประตูได้ อย่าไปยืนปักนะครับ ยืนปักไม่ได้ 2 เมื่อเราเสียบอลพวกเขาจะทำเกมบุกเรา วิธีการเข้า press ไม่ให้เขาเล่นบอลแนวลึกได้ง่าย หรือว่าเราจะกดดันเพื่อเอาบอลมา เราอย่าเข้าพรวดนะครับ delay รอจังหวะ และวิธีการยืนจะเป็นประมาณนี้ วิธีการเข้า delay จะเป็นประมาณนี้ เช่นกันครับ เมื่อเราจะบิวอัพขึ้นไปอย่าเตะทิ้งมั่วซั่วนะครับ จะเตะทิ้งก็ได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยกองหน้า ยืนอยู่หลังลายของคู่ต่อสู้ และวิธีการยืนที่ถูกต้องคือต้องกะระยะห่างระหว่างประตูและตัวสุดท้ายให้มีเท่ากัน การจะบิวออกมาเช่นกันครับ คู่ต้องยืนต่ำอย่ายืนสูงอย่างในภาพนะครับ เพราะเมื่อเราโดนกดทำได้อย่างเดียวคือคืนหลัง ซึ่งเสี่ยงต่อการเสียประตู ยืนลงต่ำเลยครับ แล้วรอให้เขาเดินเข้า เมื่อเกิดช่องว่างให้ มิดฟิลด์ปีก หรือว่ากองหน้าว่างก็คอยจู่โจมได้ เราต้องล่อเขาครับ แล้วตรงกลางเรายังมีตัวที่พร้อมจะ support เราไม่เสียเปรียบในพื้นที่ใด ๆ เลย แต่ถ้าเขา press สูง นี่คู่กองกลางเราต้องฉีกออกมาริมเส้นครับ ขยับมาสร้าง space ให้เพื่อน กองหน้าลงมาเอาบอลดึง แบ็กกองกลางสามารถเข้ามีพื้นที่ให้เราเข้าไปทำได้ เราต้องสร้างพื้นที่ว่างให้เพื่อน นี่ก็แบบเดียวกันครับ ขยับมาถ้าเขาไม่ตาม กองหน้าขยับมาเขาไม่ตาม ก็ขยับไปเรื่อยๆครับ มันต้องมีคนหลงตำแหน่งสักครั้งหนึ่งก็จะโจมตีได้ ไม่ตามก็วิ่งกลับ shape ใหม่ มันเกิดพื้นที่ว่าง ถ้ามีกองหลังหรือมิดฟิลด์ตามตัวหนึ่ง จะเกิดพื้นที่ว่างก็ลงมาเล่นครับ โจมตีได้ เราสามารถสลับกันแต่ก็ต้องสื่อสารกันนะครับ ต้องสื่อสารกันให้ดีด้วยไม่งั้นมันหลงตำแหน่ง วิธีบีอัพอีกแบบหนึ่งด้วยขาผู้รักษาประตูต้อง ใช้ความแม่นยำพอสมควร ตัวตรงกลางดึงไปลงมา จับบอลเบิ้ล นี่ มีพื้นที่ว่างเยอะแยะเลย คนหันหน้าวิ่งกับคนหันหลังวิ่ง หันหน้าวิ่งเร็วกว่าอยู่แล้วครับ ไม่มีใครวิ่งเร็วกว่าลูกบอลครับ ประมาณนี้